จากเกมที่ประสบความสำเร็จมากๆนะครับอย่าง Overwatch นะครับวันที่ผมนั่งเล่นเนี่ยผมยังนึกภาพไม่ออกเลยนะเว้ยว่าโหเกมแม่งสนุกขนาดนี้เนี่ยมันจะมีอะไรมาทดแทนได้นะในยุคที่ Overwatch 1 กำลังแบบ hype กันจัดๆและแล้ววันเวลามันก็เปลี่ยนไปเนาะอย่างที่ว่ามันไม่มีอะไรจีรังนะทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาแล้วก็สถานการณ์นะครับสุดท้ายมันมี Overwatch 2 มาถูกไหมก็เหมือนจะไม่ได้กู้สถานการณ์อะไรกลับมาได้ด้วยว่าตอนนั้นสถานการณ์วงการเกมมันมีเกมอื่นๆออกมาแข่งเยอะแยะมากมายนะแล้วก็เหมือนคนก็เริ่มจะเบื่อเบื่อหลายคนใช้คำว่าผู้เล่นอาจจะเบื่อแนว Hero Shooter ไปซึ่งผมเถียงนะผมว่าเขาไม่ได้เบื่อแนว Hero Shooter เว้ยแต่ว่าเป็นเบื่อความเป็น Overwatch ที่มันเป็นอยู่ณตอนนั้นมากกว่านะครับและแล้ววันนี้ก็มาถึงนะครับวันที่มีเกมใหม่มาผมใช้คำว่าโค่นบัลลังก์ก็ว่าน่าจะได้นะเพราะว่าตอนนี้มันประสบความสำเร็จมากนะครับแล้วก็ทำเงินมหาศาลรวมถึงยอดผู้เล่นที่พุ่งสูงขึ้นทุกๆวันนะครับและดีดขึ้นไปอีกหลังจากที่อัพซีซั่น1มาล่าสุดเดือนมกรานะครับเพราะฉะนั้นในคลิปวิดีโอนี้นี่คือเรื่องทั้งหมดที่เราจะคุยกันนะครับ Overwatch และ Marvel Rivals ครับผม ก็ตามธรรมเนียมนะครับเรื่องราวที่เพื่อรับชมรับฟังหลังจากนี้ก็ถือซะว่าเป็นเรื่องเล่าเพลินๆไร้สาระหาความจริงไม่ได้จากคนใจหยาบคนหนึ่งนะครับแล้วก็ขอให้เพื่อนเปิดใจให้กว้างนะครับแล้วก็คิดซะว่าฟังผมคุยกับผมเพลินๆถือซะว่าผมเป็นเพื่อนคุยคนหนึ่งในระหว่างที่คุณกำลังรถติดกำลังขับรถกลับบ้านกำลังทานข้าวกำลังทำอะไรเพลินๆอยู่แล้วกันนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคน enjoy กับเนื้อหานี้นะครับผมหลายปีที่ผ่านมานะครับ Overwatch เป็นเกมที่ผู้เล่นในความชื่นชอบมากนะครับในระบบ PVP หรือพูดง่ายๆ Multiplayer ของเขานะการผสมผสานตัวละครระหว่างความหลากหลายรูปแบบการเล่นต่างๆของมันค่อนข้างมีเสน่ห์พอสมควรแล้วก็จริงๆแล้วมันแปลกใหม่มากๆนะในสมัยนั้นที่แบบ ทุกคนก็จะรู้สึกว่าอะไรที่เป็นฮีโร่ก็ต้องอยู่ใน MOBA อยู่ในมุมมอง isometric ใช่ไหมแต่อยู่ๆมันมาเป็นอยู่ใน shooter เว้ยแล้วก็มี skill มีอะไรต่างๆที่เราคุ้นชินกับการที่เล่นเกมยิงก็คือต้องยิงแม่นใช่ไหมแล้วก็ใช้ปืนใช้ยิงกันอ่ะอัดกันโยนระเบิดใส่กันอะไรอย่างเงี้ยนี่มันอยู่ดีๆมันก็มีรูปแบบของระบบ skill อะไรพวกนี้เข้ามาจริงๆมันมีมานานแล้วนะจริงๆมันก็มีหลายๆเกมที่สมัยก่อนใส่ skill อะไรพวกนี้เข้ามาอยู่บ้างนะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นรูปแบบที่เราจะเล่นเป็นแบบ teamfight teamwork ขนาดนี้เว้ยเพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างน่าสนใจแต่ส่วนตัวผมนะผมว่า Overwatch สำหรับผมในการ first impression แรกที่ผมรู้สึกเห็นแล้วก็แบบว้าวนะก็คือ artwork เว้ยผมรู้สึก artwork การออกแบบตัวละครเนื้อเรื่อง background ต่างๆ back story ของแต่ละตัวมันน่าสนใจนะครับแล้วก็วิธีการนำเสนอเขาดีมากจริงๆตอนนั้นเว้ยและแล้วมันก็มาถึงวันที่มันเปิดตัว Overwatch 2 นะครับถือเป็นจุดเริ่มต้นของการเสื่อมถอยของเกมนะครับทั้งนักวิจารณ์และแฟนๆชี้เห็นถึงการออกแบบตัวละครที่มีข้อบกพร่องและการเน้นย้ำองค์ประกอบ DEI ความหลากหลายความเท่าเทียมและการมีส่วนร่วมนั่นเองนะครับซึ่งมันดูจะมากเกินไปนะครับและมันไปทำให้บดบังประสบการณ์การเล่นที่ควรจะเป็นไว้เพื่อนๆ ก็คือจริงๆอย่างที่ผมบอกเอาไว้ตอนเกริ่นนำนะว่าผมรู้สึกว่ามันเริ่มเบื่อๆความรู้สึกนะตั้งแต่ ท้ายๆของ Overwatch ภาคแรกแล้วนะ เพราะว่าถ้าใครที่ไปเรียนพยายามเล่น rank หรือเล่นมากๆ หลังๆ มันก็เริ่ม toxic ซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะของไอเกมแนวเนี้ย เพราะว่าในการไต่ rank มันก็ซีเรียสใช่ไหมแล้วก็เริ่มมีเรื่อง toxic เริ่มมีเรื่อง meta ที่แบบบางตัว โอ้โห แม่งไม่มีความ balance เลยอะไรเงี้ยskill รูปแบบมันก็เรียกว่าจำเจวนไปวนมาความรู้สึกผมนะ ซึ่งมันเลี่ยงไม่ได้อะเพราะว่าเขาต้องปรับ patch มันต้องมีรูปแบบ meta อะไรอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้แหละมันเป็นอะไรที่มันปราบเซียนนะ จริงๆผู้พัฒนาที่ patch เกมแบบแนวเนี้ยที่จะมีฮีโร่เยอะๆ แล้วก็เปลี่ยนกันตัวนู้นเด่นตัวนู้นด้อย แล้วก็ทำไงให้มัน balance นะที่มันยากมาก แล้วสุดท้ายก็หลายๆเกมตกม้าตายในเรื่องนี้นะมันทำให้แบบบางตัวที่ OP ขึ้นมาคนมันก็จะกดอยู่อย่างนั้นนะดังนั้นนะครับการเปลี่ยนแปลงของ DEI Style ใน Overwatch 2 เนี่ยไม่ค่อยจะถูกใจแฟนๆ สักเท่าไหร่นะครับ หลายๆคนก็เริ่มเบื่อ แล้วก็เรียกว่าถอดใจและไม่เล่นต่อแล้วนะ ทั้งที่บางทีเขาก็เป็นเรียกว่าแฟนตัวยงของ Overwatch มาตั้งแต่แรกนะ อันนี้น่าเสียดายมากๆนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึง Marvel Rivals เนี่ยเป็นเกมที่ใช้แนวทางแตกต่างออกไปนะครับ ด้วยการออกแบบตัวละครที่น่าดึงดูดรูปแบบการเล่นที่ดึงดูด แล้วก็ทำให้กลายเป็นเกมที่เกมเมอร์หลายคนชอบในเวลาต่อมานะครับ ซึ่งก็จริงๆถามว่ามันจะชัดเจนวัดได้เลยไหมจริงๆมันเพิ่งเปิดมาเดือนเดียวเองอะมันก็ยังบอกอะไรชัดๆไม่ได้หรอกพูดถึงอาจจะเป็นการเห่อก็ได้นะถ้าพูดกันตรงๆ แล้วก็มันยังคงขี่แฟรนไชส์ของ Marvel อยู่นะครับ เพราะฉะนั้น IP Marvel มันขายได้ แต่ต้องชื่นชมจริงว่าผู้พัฒนาเขาออกแบบดีไซน์ตัวละครมาให้ เวลาคุณเข้าไปเลือกตัวไอ้ Marvel Rival เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้เลยคือ มึงเลือกตัวไหนก็ได้เลย คือแม่งสวยเท่หมดทุกตัวเลย ผู้หญิงก็น่ารักสวยเซ็กซี่มีเสน่ห์หมด แทบจะยังไม่ต้องมี skin ที่โป๊ด้วยนะไม่ต้อง sex appeal อะไรมากด้วยนะ แต่มันก็ดูน่าสนใจรูปแบบ skill ก็เจ๋งดีเท่ดี แล้วก็ฮีโร่ฝั่งผู้ชายหรือตัวหลักๆ Avenger อะไรพวกเนี้ยมันก็ดูดีเว้ยก็คือเล่นได้ทุกตัว คุณสามารถเล่นได้ทุกตัว แล้วก็อย่างทอเนี่ยแม่งเป็นทอแก่ ซึ่งก็แม่งเท่ดี ดูเป็น daddy Thor ดีนะ ผมชอบมากเลย โดยรวมเนี่ยผมขอชื่นชมเลยว่าการออกแบบดีไซน์ดีมากๆ แล้วโดยส่วนตัวผมดันชอบ art แบบนี้ไง แบบการ์ตูนการ์ตูนอ่ะมันก็เลยรู้สึกเพลินดีนะครับ แต่มันไม่ได้มีไม่ใช่ไม่มีข้อเสียนะ ความรู้สึกผมมันก็มีอยู่บ้าง แต่เดี๋ยวไว้ค่อยบอกกันแล้วกัน ทีนี้เนี่ยผมไม่ต้องขอเล่าย้อนก่อนนะว่า ครั้งหนึ่งเว้ยเพื่อนๆผมไม่รู้เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่า diversity space tool หรือเปล่านะครับ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ไอ้ Blizzard มันคิดค้นขึ้นมาเว้ย ซึ่งไอ้ระบบเนี้ยมันเป็นอะไรที่ทำให้แฟนๆ รู้สึกเซ็งแหละรู้สึกเบื่อหน่าย เรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนก็อาจจะได้เลยนะที่หลายๆคนแบบหันหลังให้ Blizzard หันหลังให้ Overwatch ไปเลยนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังสั้นๆนะครับ Activision Blizzard ได้เปิดตัวระบบใหม่ที่เรียกว่า Diversity Space Tool นะครับ ซึ่งออกแบบมาเพื่อช่วยให้นักพัฒนาสร้างตัวละครที่มีความหลากหลายได้มากขึ้น โดยการแปลองค์ประกอบของความสัมพันธ์ เช่น เพศ ชาติ ประเภทของร่างกาย คุณสมบัติของตัวละครที่จับต้องได้ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อป้องกันการใช้ลักษณะแทน และทำให้มั่นใจว่าตัวละครมีความหลากหลายมากกว่าแค่รูปลักษณ์ภายนอก มากกว่ารูปลักษณ์ภายนอกแปลว่าอะไร แปลว่าคือมันปรับได้จนถึงแบบเชื้อชาติสัญชาติข้างใน เพศ อัตลักษณ์ ความชอบ เพศสภาพอะไรแบบนี้เลย นึกออกไหมคุณพอเข้าใจพอยต์ป่ะว่าอะไรที่ทำให้แฟนๆแบบรู้สึกแบบกุมขมับว่าไอ้เหี้ยทำไมมึงถึงเลือกเส้นทางนี้ แค่พูดเริ่มมาก็คุณก็จะรู้แล้วใช่ไหมว่ามันมีกลิ่นแปลกๆถูกไหมไอ้ระบบนี้ เครื่องมือนี้ครับถูกพัฒนาร่วมกันโดย King และ MIT Game Lab นะครับและกำลังอยู่ในระหว่างทดสอบไว้ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีการทดสอบ ให้กับ Call of Duty Vanguard นะครับแล้วก็ Overwatch 2 นั่นเองนะครับแล้วก็มีแผนที่พร้อมจะขยายไปให้ใช้เรียกว่าทุกเกมของ Blizzard ด้วยเว้ย Blizzard มึงยังเจ็บไม่พอเหรอ Blizzard ก็ขาลงนะเพื่อนๆนะไม่อยากจะให้เป็นถึงขั้น Ubisoft เลยนะเพราะว่า Blizzard นี่น่าจะเป็นเกมแรกๆเลยที่ผมโตมาเพื่อนๆเพื่อนๆบางคนอาจจะโตมากับ Ubisoft บางคนอาจจะโตมากับ Square Enix อะไรเงี้ยนะแต่ผมจะคลุกคลีกับ Blizzard เยอะเพราะว่าเกมแรกๆที่ผมเล่นแบบใช้เวลากับมันเยอะมันก็แบบเป็นพวก StarCraft อะไรพวกนี้ตั้งแต่เด็กนะเพราะว่าพ่อบังคับให้เล่นแต่เกมแนวนี้ไม่ค่อยให้เล่นเกมที่แบบยิงเลือดสาดอะไรพวกนี้เท่าไหร่นะครับ แต่จริงๆ StarCraft แม่งก็มีเลือดนะ <laughs> วัตถุประสงค์ของระบบนี้นะครับที่ Blizzard เขาร่วมกับ King แล้วก็ MIT Lab เนี่ยออกแบบมาก็คือเพื่อระบุพื้นที่ที่มีศักยภาพสำหรับการเล่าเรื่องราวตัวละครที่มีความหลากหลายมากขึ้นโดยการวัดความหลากหลายของตัวละครซึ่งจะไปไกลกว่าการแค่แสดงภาพเหมือนที่ผมบอกไว้มันจะเป็นรายละเอียดลึกเข้าไปเลยซึ่งจริงๆปกติตัวละครทุกตัวมันก็ไม่ได้มีแค่โมเดลที่คุณเห็นอยู่แล้ว มันจะต้องมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่เป็น coding ในการบอก stat ต่างๆซึ่งจริงๆสิ่งที่ควรจะเป็นคืออะไรคือ stat ความแข็งแกร่งความละเอียดของอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ gameplay อ่ะเช่นแบบความแรงในการยิงอาจจะมีแรงหลายแบบแรงต้นแรงกลางแรงเบาแรงระยะไหนแรงอะไรเป็น critical แบบไหนเป็นนู่นเป็นนี่อะไรแบบเกม RPG ที่เพื่อนๆเห็นนะที่แม่งจะต้องมี stat เยอะๆอ่ะอะไรอย่างนั้นแต่ว่ามันดันกลายเป็น tool ที่ stat ต่างๆมันเป็นเรื่องของ DEI ของอัตลักษณ์ต่างๆนะครับที่จะใส่เข้ามาแล้วทำให้ตัวละครนั้นดูมีมิติมากขึ้นแต่คำถามมันก็คือ มันเกี่ยวอะไรกับผู้เล่นแล้วผู้เล่นจะต้องรู้ไหมแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรกับผู้เล่นนั่นเองนะครับ ซึ่งระบบนี้นะครับก็ถูกพัฒนาและสร้างขึ้นอย่างที่ผมบอกไปนะครับโดย King และ MIT Game Lab ทำงานร่วมกับผู้เชี่ยวชาญพิเศษด้าน DEI การทำงานของระบบนี้นะครับเขาจะแปลความ หลากหลายต่างๆให้เป็นลักษณะเฉพาะของตัวละครนั้นช่วยให้นักพัฒนาสามารถวิเคราะห์ได้ว่าตัวละครแต่ละตัวมีความหลากหลายแค่ไหนเป้าหมายคือเพื่อหลีกเลี่ยงการสร้างอคติโดยให้แน่ใจว่าตัวละครมีความหลากหลายทั้งภายในและภายนอก <laughs> แม่งอคติตั้งแต่เปิดโปรแกรมนี้มาแล้วอะนึกออกไหมการทดสอบเริ่มต้นจะเริ่มที่ Call of Duty Vanguard และ Overwatch 2 แผนในอนาคตอาจจะเปิดตัวในสตูดิโอ Activision Blizzard ทั้งหมด และอุตสาหกรรมเกมโดยรวม คือเรียกว่าเขาตั้งเป้าว่าถ้ามัน work เนี่ยเขาก็จะขายไอ้ระบบเนี้ย DEI 2 เลยเนี่ย ให้เรียกว่าทุกบริษัทเลยเว้ยเฮียทุกเกมที่เราเล่นคือแม่งจะใช้ไอ้ระบบเนี้ยในการสร้างออกแบบตัวละคร ไม่ต้องใช้ <laughs> คือ Sweet Baby Inc ตกงาน ไม่ต้องใช้ Sweet Baby Inc แล้วใช้ไอ้โปรแกรมนี้อันเดียวจบเลยโยนเข้าไปแล้วก็ดีไซน์ได้เลยว่าจะออกแบบมาให้เป็นไง เพราะว่ามันคือเครื่องที่แบบแม่งจะออกแบบให้เกมนั้น และตัวละครนั้นๆเป็น DEI ได้เลยโดยแบบคลิกเอาอะ <laughs> เพราะฉะนั้นนี่ก็คือความสะดวกสบายเรียกว่าเป็น DEI2 ที่มาก่อนการนะครับ แต่ว่าก็นั่นแหละผมก็ไม่รู้มันจะ work หรือเปล่า เพราะตอนนี้หลังจากที่มีข่าวนี้ออกมาเนี่ยแฟนๆก็โจมตีกันหนักมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับ Overwatch 2 ซึ่งจริงๆ Overwatch 2 ถ้าไม่ต้องพูดถึงไอ้โปรแกรม True อะไรเนี่ย ตัวละครแล้วก็แนวคิดต่างๆ ที่เขานำเสนอมาช่วงหลังๆ ในการออกตัวละครใหม่ๆ เนื้อเรื่องอะไรพวกนี้มันก็ส่งไปทางแบบLGBTQ เยอะๆ มีสัญชาติหลากหลายอะไรเงี้ยอยู่แล้วนะ หลายๆคนก็จะพูดอยู่แล้วมันก็เริ่ม woke อยู่แล้วอะไรเงี้ย ซึ่งปัญหามันก็ไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นอีก อย่างที่ผมพูดหลายรอบนะว่าก็ทำอะไรก็ทำใช่ไหมแต่ว่าสุดท้ายหลายๆคนก็รู้สึกเกมมันไม่ได้สนุกขึ้นนะครับ มันก็เหมือนเดิมไม่ได้พัฒนาอะไรขึ้นไปจนแฟนๆก็จะอดคิดไม่ได้ว่าเนี่ยคุณเอาเวลาไปแต่พัฒนาอะไรพวกนี้ทำไมถึงไม่มาทำให้เกมมันดีขึ้นล่ะมันก็จะจบลงแบบนี้เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้มาที่การเติบโตของ Marvel Rivals นะครับ Marvel Rivals ได้ครอบครองใจของผู้เล่นเนี่ยอย่างรวดเร็วนะเพื่อนๆ และก็ล่าสุดเนี่ยมีการอัปเดตซีซั่น1ใช่ไหมซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วว่ามันเป็นการที่เอาทีม Fantastic Four เข้ามานะครับ ที่สำคัญคือมันมีตัวละครอย่าง Malice นะครับ ก็คือเป็น skin ของInvisible Woman หรือว่า Susan Storm นั่นเองนะครับ แล้วก็เครื่องแต่งกายหรือ skin ของเขาเนี่ยต้องบอกว่ามันมีดราม่าด้วยนะ ก็คือเพื่อนๆน่าจะเห็นแล้วว่ามันก็จะแบบเซ็กซี่นิดนึงใช่ไหม มีดราม่าของการที่แบบนี่ไง มันก็จะอารมณ์เหมือนตอน Stellar Blade ออกมา หรือว่าตอนที่The First Descendant ขายแบบทรวดทรงองค์เอวตัวละครต่างๆ ขายความสวยความงามของBeauty Standard แบบจอมปลอมนะครับ ทีนี้เขาก็โดนชาวเน็ตโจมตีเหมือนกันว่าไอ้ skin Malice อะไรเนี่ยมันโป๊ไปนะนู่นนี่นั่นอยากจะขายแต่แบบนี้อะไรก็ว่าไป แต่จริง ๆ แล้วหลายๆคนก็น่าจะรู้หลายๆคนหรืออาจจะมีบางคนไม่รู้นะว่าไอ้ Malice เนี่ยมันเป็นเรียกว่าการเคารพต้นฉบับเว้ยเพราะว่ามันก็จะมีอยู่เนื้อเรื่องหนึ่งของซูซานสตอมที่ได้เข้าสู่เรียกว่าด้านมืด dark side นะครับ ซึ่งโดยศัตรูมันชื่ออะไรวะไซโตรไฟโตรอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเป็นศัตรูของในเรื่อง Fantastic Four อ่ะไปทำให้ ซูซานเนี่ยกลายเป็นแบบเป็น dark เป็นด้านมืดขึ้นมาแล้วก็กลายเป็น Malice นะครับแล้วก็คือการแต่งกายนะการแต่งกายแม่งตรงเป๊ะเลยคืออาจจะมีตกแต่งนิดนึงซึ่งผมชอบตรงนี้นะผมชอบตรงนี้เขาเคารพต้นฉบับเว้ยแล้วก็มีการตกแต่งดีไซน์เพิ่มให้มันเข้ากับตัวเกมด้วยอ่ะ แล้วผมบอกเลยนะว่าไอ้ Malice ใน comic อ่ะไอ้เหี้ยแม่งโป๊กว่าในเกมอีกนะเว้ยคือเรียกได้ว่าเป็นแบบ Queen of BDSM อะไรอย่างเงี้ยเลยตามภาพที่เพื่อนๆเห็นเลยนะ <laughs> คือรู้เลยว่ามึงต้องเป็นแบบตัวที่อยู่ใน dungeon อะ <laughs> sex dungeon อะไรแบบเนี้ยเสื้อผ้าหน้าผมมึงอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ Malice ที่อยู่ใน Marvel Rivals เนี่ยคือมันก็ประดิษฐ์มาดีแล้วนะผมว่าเหมาะสมแล้วนะแล้วก็ มันต้องเป็นประมาณเนี้ย แล้วคือจริงๆเนี่ยไอ้ Marvel Comic เนี่ยตัวละครผู้หญิงหรือการแต่งกายนะเพื่อนๆไปเปิดดูแบบคลาสสิกนะ มันโป๊อยู่แล้วอะการแต่งกายมันเป็นยุคแบบ ผมเข้าใจว่ายุคนั้นเขาอาจจะเน้นขายผู้ชายขายเด็กผู้ชายชายแท้อะไรเงี้ยมันก็การดีไซน์ตัวละครผู้หญิงมันก็ sex appeal อยู่แล้วนะครับผมในหลายๆตัวนะเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องปกติและกลายเป็นแฟนๆก็ยิ่งชอบมากด้วยเพราะว่ามันเคารพต้นฉบับนะแล้วก็หวังว่าจะให้มี skin หรือมีตัวละครใหม่ๆแบบนี้เข้ามาอีกนะเว้ย เพราะฉะนั้นนี่ก็แบบเรียกว่าเป็นขาขึ้นของ Marvel Rivals แต่อย่างที่ผมบอกไปมันต้องรอดูกันยาวๆนะอันนี้มันเพิ่งเดือนเดียวนะแต่เดี๋ยวคุณฟังยอดผู้เล่นกับยอดเงินที่เขาทำไปได้นะ ว่า <laughs> เดือนเดียวแม่งทำขนาดนี้นะซึ่งผมว่ามันไม่ได้เป็นครั้งแรกอะหลายๆครั้งที่เราเห็นเกมที่ไม่ได้สนใจ DEI แล้วแบบเนี่ยเน้นเอาใจแฟนๆแบบเนี้ยตัวเลขมันจะประมาณนี้แหละแล้วส่วนมากจะเป็นฝั่งจีนที่เห็นช่องนี้และเข้าใจพวกเราดีนะครับก็โอเคเราปีนี้เราน่าจะต้องให้โอกาสพี่จีนอีกหลายเกมนะครับ ตามบทความล่าสุดของคุณเด็กสโตนะครับจำนวนผู้เล่นของผู้ชมการ stream Marvel Rivals พุ่งสูงขึ้นบน Twitch TV จำนวนผู้ชมสูงสุดของ Overwatch ลดลงจาก 125,000 คนในเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับเหลือเพียง 64,000 คนในเดือนต่อมาคือลดไปครึ่งหนึ่งเลยเชี่ยก็คือช่วงที่ Marvel Rivals เปิดตัวคนเล่นมันลดไปครึ่งหนึ่งเลยนะในทางตรงข้าม Marvel Rivals มีผู้ชมพุ่งสูงขึ้นถึง 275,000 คนเมื่อเปิดตัวและยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องสตรีมเมอร์แห่กันมาเล่นและชุมชนก็เริ่มเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องมีรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าในระหว่าง1เดือนหลังจากที่เกมเปิดตัวออกมานะครับ เกม Marvel Rivals นะครับทำเงินได้อย่างมหาศาลทั้งในทุกๆแพลตฟอร์มนะ รวมกันเนี่ย136 ล้านดอลลาร์หรือราวๆ 4,700 ล้านบาทเยอะมากเฮียเดือนเดียวแบ่งเป็นแพลตฟอร์มก็คือ Steam 54 ล้านนะครับ PlayStation 5 27 ล้าน Xbox 2.7 ล้านแล้วก็อีก30กว่าล้านเนี่ยมาจากแพลตฟอร์มเกม PC ในจีนนะซึ่งในจีนเขาไม่ได้ใช้ Steam มั้งเท่าที่ผมจำได้นะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เหมือนเขาจะมีแพลตฟอร์มเกมคอมของเขาอะซึ่งเขาต้องทำแบบนี้เพราะว่าจีนมันควบคุมหลายอย่างนะมันควบคุมเยอะเพราะฉะนั้น gateway ที่จะเข้าไปเล่นเกมอะมันเหมือนจะเป็นของเขาเฉพาะ เพราะฉะนั้นอย่างที่หลายคนก็บอกมันก็เป็นเรื่องจริงเร็วเกมจีนออกมาแล้วมันตูมขายดีในประเทศเขาเพราะว่านั่นแหละเขามีแพลตฟอร์มที่ยิงตรงคุมกับฐานผู้เล่นประเทศเขานะครับซึ่งปัจจุบันนะใน SteamDB มีผู้เล่นสูงสุดที่เคยทำได้ในเกมนี้นะครับ 644,269 คน ก็คือถามว่าสูงมากไหมจริงๆมันมีเกม multiplayer สูงกว่านี้นะ 700,000 800,000 ถ้าจำไม่ผิด Helldivers ตอนนั้นจะสูงกว่านี้หรือเปล่าไม่ชัวร์แต่ว่าเอาเป็นว่ามันก็ขึ้นได้อีกเรื่อยๆนะ ต้องรอดูกันต่อไปนะ ผู้เล่นพร้อมกันแบบ real time ตอนนี้อยู่ที่ 262,523 คนเว้ย ซึ่งยอดเนี่ย ไอ้600,000ที่ผมเล่าตอนแรก มันกระเตื้องขึ้นมาตอนที่ออกซีซั่น1ยอดเด้งปึ้งขึ้นมาเลย เห็นตามกราฟเลยนะครับผมก็ คนน่าจะแบบมีทีม Fantastic Four มานะ มี skin ใหม่มาคนอาจจะก็สนใจก็กลับมาเล่นนะครับ เพราะฉะนั้นการอัปเดตเนี่ยสำคัญมากสำหรับเกมสไตล์นี้นะ ต่อมานะครับ แม้ว่า Overwatch จะตกต่ำลงนะครับ แต่ Overwatch ยังคงมีฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่น แต่ผู้พัฒนาดูเหมือนจะไม่รับรู้ถึงความกังวลของชุมชน ไม่มีข่าวคราวเกี่ยวกับ Overwatch 3 หรือการที่จะอัปเดตอะไรในอนาคต และความพยายามที่จะใส่วาระทางสังคมหรือการเมืองเข้าไปในเกมก็ไม่ได้ช่วยอะไร ในทางกลับกัน Marvel Rivals รับฟังชุมชน พวกเขาสามารถสร้างสมดุลระหว่างการยึดมั่นในต้นกำเนิดของหนังสือการ์ตูน และมอบประสบการณ์การเล่นเกมให้เข้าถึงผู้คนยุคใหม่ได้ คือจริงๆ Overwatch ก็ยังมีฐานแฟนอยู่แหละ แบบที่ผมบอกนะ มันยังมีคนเล่นอยู่ที่เป็น hardcore fan เขานะ แต่ก็ไม่รู้ว่า ทีม dev เขาจะดูแล commu เขาได้ดีแค่ไหนเหมือนกัน นี่ผมไม่รู้นะ ไม่ได้เล่น Overwatch 2 เลยนะ เลิกไปตั้งแต่ตอน Overwatch 1 นะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าใครยังเล่นอยู่เพื่อนๆ มาคอมเมนต์บอกกันได้นะว่า สถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้เป็นยังไง Overwatch 2 นะครับ ต่อมาจะเป็นการพูดถึงเรื่องของการออกแบบตัวละครนะเพื่อนๆ Marvel Rivals เนี่ยโดดเด่นในการออกแบบสร้างตัวละครที่ดึงดูดสายตาของผู้ชมได้อย่างดีนะครับ เช่นอย่างที่ผมบอกไปล่าสุดก็จะมีตัว Malice ใช่ไหมแสดงเห็นถึงการออกแบบที่เคารพต้นฉบับนะครับ แล้วก็เสริมสิ่งที่ดีเข้าไปในตัวละครแบบที่ผมบอกเอาไว้ แล้วก็จะมีมันมีอีกหลายตัวนะ อย่างที่ผมเล่นประจำประจำอย่างน้องลูน่าสโนเนี่ยน่ารักมากไอ้เหี้ยแม้แต่ตัว ไอเนี่ยไซล็อกไซล็อกแม่งโคตรเท่ไซล็อกในการ์ตูนก็จะออกแนวแบบเซ็กซี่นิด ๆ อยู่แล้วนะ แต่อันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเหมือนเขาเข้าใจจริง ๆ ว่าเขาจะออกแบบให้มันเป็นเขาออกแบบฉีกไปเหมือนเป็นตัวญี่ปุ่นไปเลยอะเป็นแบบนินจาญี่ปุ่นไปเลยแต่เป็นไซล็อกอะซึ่งตอนแรกผมนึกว่าเป็น skin เว้ยแต่ปรากฏว่ามันเป็นดีไซน์ของเขาเลยอะเออผมชื่นชมดีไซน์มากๆเว้ยเกมนี้หลาย ๆ ตัวทำดีมากแบบที่ผมยกตัวอย่างมีทอแม่งเล่นแบบทอแก่ จริง ๆเขาเล่นทอหนุ่มก็ได้นึกว่าแต่เขาดีไซน์เป็นทอแก่มาเว้ยเออในทางตรงกันข้ามนะครับ Overwatch นั้นได้เน้นเรื่อง DEI ที่ถูกมองว่ามีการกำหนดกฎเกณฑ์มากเกินไปหรือยัดเยียดมากเกินไปทำให้ตัวละครมีความถูกต้องตามจริงน้อยลง ผู้เล่นแสดงความกังวลเกี่ยวกับตัวละครที่ถูกกำหนดวาระทางการเมืองการและทางสังคมมากเกินไป ว่าการเล่าเรื่องและความต้องการของ gameplay ความไม่สอดคล้องนี้ส่งผลทำให้เสน่ห์ของเกมลดน้อยลงนะครับ เป็นเรื่องปกตินะที่มีการแบบยัด DEI อะไรเข้ามาแล้วมันจะทำให้แบบความที่เกมควรจะเป็นน่ะมันลดลงไปนะ เพราะว่า DEI ไม่ใช่ของฟรีเพื่อนๆ DEI ไม่ใช่เราจะใส่เข้ามานึกจะใส่ก็ใส่ฟรีๆ แบบทำเกมดี perfect แล้วแล้วก็ใส่เพิ่มเข้าไป มันไม่ใช่ง่ายอย่างนั้นนะ มันจะต้องมีการตั้งใจทำเพื่อใส่ เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรครับ แปลว่ามันต้องมี บุคลากร มันต้องมีเวลา มันต้องมีการ develop ที่ไปทำเรื่องนั้นน่ะ ความหมายก็คือถ้าสมมติว่าแผนการสร้างเกมหนึ่งเกมอยู่ประมาณ 3 ปี 4 ปี การที่จะใส่อะไรพวกนี้เพิ่มไปมันต้องกินเวลาเพิ่มแน่นอน นั่นแปลว่ามันกินงบประมาณเพิ่ม คำถามคือเราจะทำเกมวิดีโอมาหนึ่งเกมแล้วเราจะใส่เรื่องนี้ไปแล้วแทนที่ถ้าเราจะต้องใส่อะไรเพิ่มเข้าไปจากงบที่เคยตั้งไว้ตอนแรกอ่ะมันควรเป็นอะไรที่ดีขึ้นเป็นการทวีคูณเสริมเพิ่มให้เกมนั้นดีขึ้นมากกว่าไหม มากกว่าไปเสริมความเป็น DEI เพราะว่า DEI ไม่ได้ประโยชน์อะไรกับผู้เล่นเลยนะ เป็นประโยชน์ของผู้พัฒนาที่จะแบบบอกชาวโลกได้ว่าเกมกูมีความหลากหลายนะ คือแค่นั้นเองเลยเว้ยเป็นเหมือนแค่ถ้วยรางวัลของเขาอะ ในการที่เอาไปคุยกันเองในวงการอะถามว่าแฟนๆสนใจไหมไม่สน เพราะว่าคุณก็จะรู้อยู่แล้วว่าแฟนๆเกมไม่ได้ซื้อที่ DEI แต่คุณจะมีก็ได้คุณจะ woke ก็ได้ไม่ว่ากันแต่เอาเป็นว่า base ปกติคุณเอาให้มันดีก่อน เพราะฉะนั้นมันยากมากที่จะคุมมาตรฐานได้ดี โดยขณะที่พยายามใส่เรื่องพวกนี้เข้าไปด้วยเว้ยเนี่ยแม่งก็เลยพัฒนา DEI2 เหี้ยอะไรขึ้นมา เพราะว่า Developer จะได้ทำงานง่ายขึ้นไงครับ <laughs> โอเคสรุปสุดท้ายนะ จริงๆก็ต้องดูกันต่อไปเพื่อนๆ เพราะว่าจริงๆเกมมันใหม่มากมัน 1 เดือนนี่ถือว่าวัดอะไรไม่ได้เลยนะ แต่ว่าแนวโน้มก็ต้องบอกว่ามาดีมาดีนะครับ แล้วก็ยังไงต่อไป Overwatch เนี่ย ถ้าได้เรียนรู้จากคู่แข่งนะครับ ก็จะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมนะ เพราะว่า Marvel Rival นะครับ ตอนนี้ชัดเจนแล้วว่าผู้เล่นบางคนเนี่ยสนใจอะไรที่มันสดใหม่มากกว่า อย่างตัวเลขที่คุณเห็นนะ ต้องบอกจริงว่า timing ของ Marvel Rival มันมาช่วง Overwatch มัน drop ด้วยนะ จะบอกว่ามันดีกว่าโค่นแชมป์อะไร ผมไม่รู้สึกอย่างนั้นนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่า Overwatch มันไม่ใช่แชมป์แล้วอะก่อนที่ Marvel Rivals จะมา ถ้ามันมาพร้อมกันอะมันถึงจะวัดได้ถูกป่ะถ้ามาพร้อมกันก็อาจจะพอฟัดพอเหวี่ยงนะ เพราะว่า ความชอบมันก็แตกต่างกันไปนึกออกไหมสมมุติว่าเหมือนแบบถ้า PUBG มาพร้อมกับ Apex อย่างเงี้ย มันก็วัดได้เลยว่าเอ้ยคุณจะชอบแนวไหนมันสไตล์คล้ายกัน เรียกว่าเป็นแนวเดียวกันเลยก็ได้นะ แต่ว่าความชอบและ mechanic ข้างในมันต่างกัน แต่เนี้ยมันมา Rival มันมาวันที่ Overwatch แบบมันไม่ได้อยู่ในกระแสแล้วอ่ะมันก็ไม่แปลกที่อยู่ดีมันจะ boost กลับขึ้นมา แล้วก็ทุกคนก็จะมาเล่น Marvel Rivals นะ ผมมองว่าเรื่องปกตินะ แต่ถ้าจะมองว่า Marvel Rivals เก่งจริงๆเนี่ยมันต้องวัดวันที่เปิดออกมาใกล้ๆกับ Overwatch แล้วแย่งคนไปได้นึกออกไหมเออนี่ผมเป็นกลางมากแล้วนะทั้งที่จริงๆผมชอบ Marvel Rivals กว่านะ แล้วก็ที่ผมเกริ่นเอาไว้ตอนแรกมันไม่ได้มีข้อดีอย่างเดียว ผมเชื่อว่ามันมีข้อเสียด้วยทุกๆเกมต้องมีข้อดีข้อเสียนะ ผมว่า ข้อเสียของ Marvel Rivals เนี่ยก็ต้องบอกว่าระบบเกมเนี่ยมันยังเป็นอะไรที่หลีกหนีไม่พ้นกับเรื่องเดิมๆนะก็คือเรื่องของทีมนะครับพอเล่นไปเรื่อยมันก็สนุกดีอ่ะเพลินๆเล่นอะไรเงี้ยแต่ว่าคนที่เล่นคนเดียวคุณจะรู้ว่านรกมีจริงนะแล้วก็ ถึงจุดๆหนึ่งมันจะเป็นจุดที่ยากขึ้นคุณจะเล่นใน rank เนี่ยมันจะไต่ไปเรื่อยถูกไหมมันจะถึงจุดหนึ่งที่มันยากขึ้นซีเรียสขึ้น มันก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งเกมหมาในอนาคตเป็นไปได้แล้วก็ มันก็จะต้องมีหัวร้อนกันบ้างเวลาที่ทีมแบบไม่ครบไม่อะไรเงี้ยมันก็นั่นแหละมันก็จะพาเซ็งเป็นเรื่องเดิมๆเรื่องปกติซึ่ง ผมก็ไม่อยากจะมองเป็นข้อเสียจริงๆมันเป็นเรื่องปกติของเกมแนวนี้แต่ว่าก็ถ้าต้องหาจริงๆก็ประมาณนี้นะสำหรับข้อเสียนะส่วนข้อเสียอื่นๆเนี่ยผมว่าผมยังไม่เห็นไม่ชัดนะเพราะว่ามันเพิ่งเปิดมาแต่เป็นว่าสิ่งที่ผมเล่นไปแล้วมีสักหนึ่งอย่างที่นึกออกว่าหงุดหงิดใน ทุกครั้งที่เวลาเล่นก็คือเรื่องนี้แหละเรื่องแบบเจอทีมที่แบบบางคนเล่นแบบ กูจะกดตัวเนี้ยแบบไม่สนโลกแล้วก็ไม่ได้พยายามศึกษา skill อะไรแล้วก็เดินเดินไปซึ่งมันมีผลให้แพ้ได้เลยนะครับในบางช็อตบางครั้งนะ ก็แค่นั้นเองที่แบบเซ็งๆซึ่งนั่นแหละมันเป็นเรื่องปกติเว้ยถ้าใครที่รักจะเล่นเกมแนวเนี้ยแนวแบบ Hero Shooter MOBA พวกเนี้ย ต้องทำใจนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับข่าวของ Overwatch แล้วก็ Marvel Rivals ที่กำลังมาแรงมากๆนะใครยังไม่เล่นก็ไปเล่นกันได้นะเพื่อนๆเพราะว่ามันเล่นฟรีนะ Overwatch 2 ก็ฟรีนะถ้าใครอยากรู้มันต่างกันยังไงก็ไปลองเล่นมาแล้วกันแล้วจะได้รู้นะครับเพราะว่าทั้ง2เกมตัวนี้ก็เล่นฟรีทั้งคู่เว้ยเพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้สำหรับ TALK Control ในค่ำคืนนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนทุกคนดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์อย่างมีความสุขนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพกันมากๆแล้วก็อย่าลืมแบ่งเวลาให้กับคนที่คุณรักด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมตอง TALK Control ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสนับสนุนง่ายๆโดยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้านล่างนี้นะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย
สำหรับใครก็ตามที่กำลังลังเลว่าจะสมัครสมาชิก Membership ของช่องนี้ดีหรือเปล่า ผมต้องขอแจ้งให้ทราบเลยว่า การที่คุณสมัครสมาชิกนั้น นั่นแปลว่าคุณได้เป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายต่อต้าน และจงจำไว้ว่าเรานั้นเป็นคนใจบาปหยาบช้า ไม่ค่อยสนใจเรื่องของ Beauty Standard เรานั้นหลงไหลในความสวยแบบจอมปลอม เราจะทำการต่อต้านขุดและขยี้ทุกๆความ woke ที่มาทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเรารัก และเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณสนับสนุนผมนั้นจะถูกนำไปทำเป็นคลิปวิดีโอในการถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ ที่มันกำลังบ่อนทำลาย อุตสาหกรรมบันเทิงที่เรารักนะครับทุกๆคน บ้านหลังนี้ยินดีต้อนรับสหายทุกคนที่กำลังจะกด Membership ในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขครับผม